ดีครับทุกท่านครับ สู้กันมายาวๆครับ จนกระทั่งตี 5แล้วนี่คือพริกนะครับท่าน หลายท่านบอกเอ๊ะมันคืออะไรวะมองไม่ชัดมันบอกเรียนท่านเลยว่าคือพริกเครือนะครับพริกเครือพริกเครือ ลงกระถางไว้นานแล้ว แต่ไม่ค่อยได้ดูแล วันนี้ก็เลยจะดูแลก็หน่อย จะเปลี่ยนดินครับผมดินมันแน่นแล้วเนี่ยดินแน่นแล้ว ก็ไม่ยากนะครับ เปลี่ยนดินก็จะ งัดเลยเนี่ยใช้อุปกรณ์เนี่ยงัดเลย งัดขึ้นมาเลยพายงัดพายงัดเลยครับ นี่ดึงขึ้นมาเรียบร้อยครับ ดึงขึ้นมาแล้วดึงขึ้นมาแล้ว ส่วนดินเดิมเนี่ยโอ้โหเหนียวมาก ที่มันเหนียวเพราะว่ามันมีขี้ไส้เดือนพอเจอฝนมันก็เละเลย ก็เท ไว้ข้างนะครับ ไม่ได้ทิ้งนะครับ เทไว้ข้าง กระถางนี้ก็จะทำใหม่ นะเอาดินมาลงใหม่ ดินก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ดินอยู่ตรงนี้ นี่คือดินครับใกล้ๆนี่ดินตรงนี้เนาะ อ้าวและ ก่อนจะลงนะครับ ก็จะนำเปลือกมะพร้าวเนาะหรือว่าเศษมุ้งเศษไม้มาลงก่อนนะครับ เนี่ยท่อนไม้อย่างเงี้ยครับ เอามาลงได้เลย เพื่ออะไรครับ เพื่อประหยัดดินนะที่สำคัญก็คือ ไม่ให้มันทรุดเนาะไม่ให้มันยุบเร็วนะภาษาบ้านเราคือถ้าไม่งั้นดินมันจะยุบเร็ว ยุบไปถึงนู่นแหละเกือบถึงก้นกระถางกันทีบางทีนะถ้ามันหนัก เนี่ยใส่เรียบร้อยแล้วครับ มองเห็นไหมครับ เนาะ มันแสงมัน ไม่ได้เนาะเราไม่มีแสงเอง <laughs> เสร็จแล้วก็เอาดินลงครับผมดินลงดินลงดินลง โอ้ยแฉะมากพี่น้องให้ฝนตกทุกวัน เอาดินลงเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องกระทุ้งก็ได้นะครับ มันจะแน่นเกินหรือจะกระทุ้งก็ได้แต่เบาๆเช่นอย่างเงี้ย กระทุ้งหน่อยอย่างเงี้ยได้แต่อย่าให้มันแน่นเกิน ส่วนต้นพริกที่เราดึงออกมาก็จะอยู่สภาพนี้นะครับ อยู่อย่างนี้แหละ ทีนี้เราก็จะตัด นะต่อไปจะไลฟ์กลางวันดีกว่า <laughs> แล้วตอนนี้มันมืดตื้อๆเลย ฟังเสียงออก ตัดแล้วครับ ถ้ามันเยอะไปก็ตัดออกนะครับ ให้มันขึ้นมาใหม่เนาะ ตัดโดยไม่ต้องเสียดายเลยนะครับ ตัดออกไปเลย ยิ่งตัดยิ่งเกิดนะครับ ยิ่งตัดยิ่งสวย ที่ยาวๆอย่างนี้ก็ตัดนะครับเนี่ย ตัดเลย ตัดเหนือใบ ตัดเหนือใบ จะปล่อยให้มันยาวมันจะสูงเกินนะครับ ตัดเลย ตัดให้ชิดกับ ใบนะครับ ตัดด้านบน ให้มีใบเลี้ยงอยู่สักใบหนึ่ง อันนี้ก็ตัดเหมือนกัน ตัดไปตัดมาจะโกนเลยนะเนี่ยเอาโกนก็โกนไม่ว่า ครับเรียบร้อยแล้ว พอดูได้ไหม พอดูได้แล้วครับ ดูไล่แล้วนี่ก็ทิ้งไป ตรงนี้ก็ตัดมั่งที่มันต้นงอกมาเนี่ยตัดเลย เสร็จแล้วเราก็ดูรากครับผมเนี่ยรากอย่างเงี้ยแล้วเราก็ตัดเลยตัดรากได้ด้วยนะครับ จะมาตายบอกโอ้ยไม่ตายหรอกครับยังไงก็ไม่ตาย เราก็จะตัดหมดเห็นไหมครับ ทรงสวยเลยไหมครับเนี่ยทรงสวยเลย เสร็จแล้วก็กลับลงกระถางเหมือนเดิม โอ้ใช้เวลานานนะเนี่ย กี่นาทีก็ไม่รู้อันนี้ก็เอาลงมาอย่างนี้มันก็ได้เนาะ ลง โอ้3 นาทีแล้วล่ะ ลง YouTube ครับลงยาวเนาะ เรียบร้อยแล้ว ลง YouTube หรือลงเฟซก็ได้ครับยาวๆลงเฟซได้ ถ้าลงรีวอาจจะ ยาวมากเขาก็ตัดไป เรียบร้อยแล้วครับ ไม้มากระทุ้งหน่อย นี่ ชื้นมากนะครับแต่ก็สักพักหนึ่งค่อยรดน้ำเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ทำได้เยอะแล้วนะครับเกือบ20เกือบ10กระถางแล้ว ทางนี้ก็จะรอทำผมจะทำให้เสร็จเลยเราทำให้เสร็จเช้านี้เลย โอเคนะครับขอบพระคุณมากครับผม 0818787089 ครับบุญรักษ์ คลองมิ่งครับผม หน้ามืดขนาดเลย